สบายดีทุกคนเนาะ วันนี้มาเบิ่งมิ้มที่เรานำมาเลี้ยงไว้นี้เนาะ ห่างแล้วเนาะ ยังแม่มันนี่หน่อยหนึ่ง กำลังดูดน้ำหวาน ดูดน้ำหวานหมดแล้วมันก็ สิย้ายไปเนาะ
ออกไปหามันมาหยำ
เนาะ อันนั้นแม่นน้ำมันปิดตา มันกำลัง ดูดน้ำหวานมันออกไปหมดเนาะ หลังจากมันดูดน้ำหวานออกไปหมดแล้วมันก็ จะย้ายเนาะ ห่างที่หมดเนาะ ส่วนอยู่ลุ่มหั้นแม่นไข่นางพญามันเนาะ นี่เนาะ ไข่นางพญามัน นี่กำลังสิออกมาเนาะ ไข่นางพญามันออก มันก็จะย้ายเนาะ ส่วนหัวหน้าแม่นมันกำลังดูดเนาะ ดูดกินเนาะ อ่า ดูด กินหัวน้ำมันหมด มันก็จะย้ายเนาะ นี่เนาะ กำลังดูดอยู่เลย อ่า เราได้เอาไปสองเทื่อ อันเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้เป็นเทื่อที่สองเนาะ เอาหัวน้ำที่เรามาเลี้ยงไปไว้เนาะ